สวัสดีครับช่อง torry Sniper ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมยูฮูกลับมากันอีกครั้งนะครับกันใน Car Dealership Tycoon ในวันนี้ฮะเราก็จะมาแต่งซิ่งเจ้ารถคันด้านหลังของเรากันเลยนะครับ เป็น iconic car นะฮะ และเป็นตำนานที่จะตำไปตลอดกาลครับทุกคนเขาคือคู่ปรับของซุปเปอร์คาร์ทั้งหลายครับ นั่นก็คือเจ้า Nissan GTR นะครับ ว้าว มันเท่มากๆเลยครับ และนี่คือสีเดิมที่หลังจากที่เราซื้อแล้วเนี่ย มันจะให้มาเป็นสีดำดุทั้งคันนะครับ ก็ราคาไม่แพงครับทุกคน ห้าแสนเท่านั้นนะฮะ ไม่ว่าใครก็สามารถซื้อได้นะครับ และผมก็ซื้อมาแล้วนะครับ ลองขับแล้วด้วยเสียงเพราะมากๆเลยทีเดียวครับ รูปทรงก็เป็นเอกลักษณ์และโดดเด่นนะฮะ โอเคทุกคนมาดูรายละเอียดกันครับผม ความเร็วสูงสุดของเขาก็คือ สามร้อยแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ Handling แปดจุดหนึ่ง Drivetrain เป็น All Wheel Drive ฮะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ Reward หกสิบห้า และก็ Per Mile สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับผม มาครับมาฟังเสียงสตาร์ทเครื่องของเขากันเลยและกันครับทุกคน Drive Oh my god เสียงอย่างเพราะนะครับ นี่แค่เสียงสตาร์ทเครื่องนะ แล้วก็เดินเบาวูมประมาณนั้นครับ เอาละฮะ มาฟังเสียง acceleration กันบ้างครับผม สาม สอง หนึ่ง go ตูนโว้วเสียงยังโหดครับทุกคน เอาละครับ โอ้โห เข้าโค้งแบบเทพนะฮะ ทางหน้าขวาโชว์ได้นะครับ โอ้โห เข้าโค้งแบบ drift นะ โอ้ สวยจริงๆครับทุกคน ดูสิสุดทรงเขานะครับ อาจจะดูบ้านๆนะ แต่ว่ามันคือคู่ปรับจริงๆครับ ซุปเปอร์คาร์ยังต้องร้องกรี๊ดนะฮะ เบรกหน่อยครับผม ไม่ให้เรียกว่าเท่จะให้เรียกว่าอะไรล่ะครับ มาครับ เดี๋ยวเราเอาเจ้า GTR สามสิบห้า ของเราคันนี้ครับ ไปที่อู่แต่งรถ Factory สุดซิ่งของเราเหมือนเดิมครับ ก็ขับไปเลยนะฮะ ขับไปด้วยกันแบบนี้ครับ เหินขึ้นไปขวาโชว์สไตล์รีราและ performance นะฮะ นู่นครับ อู่เราอยู่ตรงนู้นครับ แต่ว่าขอวนนิดนึง วนโฉบโฉบ performance กันหน่อยฮะ ว่ามันดีมากครับผม โอเคฮะ ผมคิดว่ามันจะไม่ข้ามไฮเวย์นะทุกคน แต่ว่ามันทำได้ไหม ไม่ได้แฮะ <laughs> เกือบนิดเดียวเองอ่ะ เราก็ให้โอกาสเขาได้แก้ตัวกันหน่อยครับ take ที่สอง action ดูนดูดูนอ้อมไกลๆทุกคนจะได้ acceleration สูงๆนะวิ่งเกือบชนต้นไม้เมื่อกี้ สองร้อยเจ็ด สองร้อยแปด สองร้อยเก้า นะครับ oh my god ทำได้นะครับ ยูฮูก็ไปกันต่อครับผมเราจะไปแต่งซิ่งนะฮะ จะมาหยุดไม่ได้ครับ ใกล้จะถึง Car Factory Factory Custom อะไรก็แล้วแต่แล้วแต่จะเรียกนะครับ ก็เข้าไปเลยครับผม ยูฮูมาครับ ตอนนี้รถเราก็ขึ้นที่ยกรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ พร้อมที่จะ overhaul ให้มันสวยงามนะครับผม ก็มาเริ่มกันที่เหมือนเดิมครับใช้ยางที่เป็น Asphalt นะฮะ ยาง racing ครับ สาม หมื่นสี่พัน บาท ต่อด้วยดินสอประแจครับทุกคนดูนี่ฮะแต่งได้เยอะมากๆนะครับล้อสปริงสไปเลอร์และว้าว body kit ครับโอ้โหมันจะโคตรเท่นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาแต่งล้อกันก่อนไหมฮะแต่ล้อเดิมก็เท่นะแต่ขอเปลี่ยนสีก่อนดูไม่ค่อยเห็นนะครับก็ใช้เป็นสีขาวพื้นๆไปก่อนนะฮะ สองพันเจ็ดร้อย ครับอู้ล้อเดิมก็เท่ฮะแต่ว่าเราจะใช้ล้อแต่งดีกว่าครับทุกคนก็มาเลือกกันเลยฮะจะใช้เป็น บี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ก็ว้าวนะเนี่ยแต่ผมคิดว่าผมน่าจะใช้เป็น ซี ศูนย์ ศูนย์ สอง ครับทุกคนนี่ลายนี้นะครับเปียวนะฮะแต่ในลายรูปโลโก้ของ map นี้เนี่ยเขาใช้เป็นลายดาวนะทุกคนลายนี้ครับ ดี ศูนย์ ศูนย์ สาม ฮะ สองหมื่นห้าพัน ครับก็สวยนะฮะก็ใส่ลายดาวไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนะครับตอนจบมันจะเป็นอะไรนะมากันต่อที่สปริงนะฮะ Extra Low สองพันหกร้อย ครับก็สวยนะทุกคนดูลงตัวนะลายดาวไอ้ลายก้านๆของเราก็สวยนะครับมากันต่อที่สปอยเลอร์ฮะสามารถถอดสปอยเลอร์เดิมออกได้นะทุกคนผมลืมดูเลยแฮะของเดิมเขาก็มีสปอยเลอร์ original มาให้นะครับเฉียบมากเลยทีเดียวฮะเอาละครับเราจะใช้สปอยเลอร์อู้สปอยเลอร์เจ้ารถคันนี้มันมี custom หนึ่งครับทุกคนและก็ custom สองครับเป็นสปอยเลอร์พิเศษนะฮะคันอื่นไม่มีนะก็คงจะต้องใช้ไม่ custom หนึ่งก็ custom สองนะครับก็เดี๋ยวใส่ custom หนึ่งให้ดูก่อนนะฮะว้าวอย่างสวยครับผมเป็นสปอยเลอร์แขวนนะครับนั่งกินมาม่าได้แล้วก็สปอยเลอร์ custom สองครับอันนี้ก็น่าจะขึ้นไปนอนได้เลยนะฮะมันเป็นเรียบๆแล้วก็ใหญ่ๆนะครับซึ่งส่วนตัวแล้วผมชอบสปอยเลอร์ custom หนึ่งนะฮะก็ใส่มาครับผม oh my god มันเท่เหลือเกินครับซาร่าฮะนี่ขนาดยังไม่ได้ใส่ body kit นะครับก็มากันต่อที่ body kit นะครับสุดท้ายแล้วฮะนี่ original เขาก็เท่แล้วนะทุกคนและเรามาใส่ชุดแต่งเป็น Liberty Walk ด้วยนะฮะอย่างเท่ครับ แอล บี Performance นะฮะ Body Kit หนึ่งกดใส่มาเรียบร้อยโอ้โหรถแม่งตรงเลยทุกคนครับราคาแพงด้วยนะครึ่งครึ่งราคาคือครึ่งหนึ่งของราคารถนะครับ สองแสนห้าหมื่น ครับก็ purchase มาเรียบร้อยนะครับก็ออกมาดูกันหน่อยครับว้าวทุกคนสีดำมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ขนาดเป็นสีดำมันก็โหดเท่เฟี้ยวฟ้าวขนาดนี้แล้วนะครับและนี่ก็คือสิ่งที่เราแต่งได้นะครับผมสปอยเลอร์สุดโหด body kit สุดเท่นะครับและก็ล้อดาวสุดเฟี้ยวฮะต้องเปลี่ยนสีครับทุกคนเราจะได้เห็นลวดลายที่ชัดเจนขึ้นก็มากันต่อที่สีของเขากันเลยครับในเรื่องของ body ส่วนต่างๆเราแต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเหลือแค่สีเท่านั้นสี body เปลี่ยนได้ส่วนเดียว wheel ก็ส่วนเดียวคาลิปเปอร์ก็ส่วนเดียวนะครับในเรื่องของสีเขาก็ทั่วไปมากๆนะฮะไม่หวือหวานะครับก็สี body เรามาดูเป็นสีขาวก่อนไหมล่ะฮะทุกคนครับสีเทาดีกว่าจะได้เห็นสัดส่วนชัดเจนนะครับใส่มาแล้วครับก็มาดูกันว้าวทุกคนอย่างสวยฮะเราเห็นรายละเอียดที่ฝากระโปรงที่เป็นรูนะฮะแล้วก็ลึกเข้าไปนะครับมันเท่มากแล้วก็ด้านข้างก็เป็นครีบแบบนี้ฮะด้านหลังก็อวบนะฮะมีรูนะครับท่อนี่สี่รูเบิ่มๆฮะ rear bumper เป็นครีบคาร์บอนนะคาร์บอนหรือเปล่าขอดูใกล้ๆครับไม่ใช่คาร์บอนครับทุกคนเป็นสีดำธรรมดาเนาะอืมก็โอเคครับไม่เป็นไร ไฟเลอร์เขาก็สีดำธรรมดาฮะ เจ้ารถคันนี้ไม่มีคาร์บอนนะทุกคนครับ ไม่ต้องผิดหวังไปนะฮะ แค่นี้เขาก็เท่จะแย่อยู่แล้วนะคันอื่นก็ชิดซ้ายไปแล้วนะครับ ก็สีที่ผมตั้งใจจะเลือกใช้ในครั้งนี้นะครับ ทุกคนมันจะเป็นสีฟ้านะครับ ฟ้าอ่อนๆเลยครับผม เดี๋ยวมาดูสีฟ้าอ่อนที่สุดนะครับ ห้าพันสี่ร้อย ก็จะอารมณ์นี้นะฮะ และก็มาดูโทนอีกอันนึงครับ เข้มขึ้นมาอีกจิ๊ดหนึ่งนะฮะ ห้าพันสี่ร้อย เหมือนกัน ว้าว อันนี้ก็สวยนะครับเนี่ย my god เอาแล้วครับ ก็น่าจะใช้สีนี้ครับทุกคน ส่วนสีล้อเนี่ยผมอยากได้เป็นสีส้มนะครับ ไม่รู้จะเหมาะหรือเปล่าครับ ใส่มาดูก่อนนะฮะ ว้าว ฟ้าส้มเข้าท่านะครับ แต่สีปั๊มเบรกเนี่ยไม่ควรจะเอาเป็นสีแดงนะ ควรจะเอาเป็นสีอื่นครับ เออเราจะมาดูเป็นสีอะไรดีครับ สีเหลืองไหมฮะ หรือว่าเขียวไปเลยครับ น้ำเงินไปเลยครับ สีขาวไปเลยดีไหมฮะ หรือว่าสีดำไปเลยครับ จบๆครับมาดูกัน และนี่ก็คือปั๊มดำครับ ว้าวแนวนี้ก็เท่นะทุกคน ลองใส่ล้อเดิมดีกว่านะว่าจะเฟี้ยวแค่ไหนนะครับ Original Install โอ้โหทุกคนเป็นยังไงครับ และนี่ก็คือล้อเดิมฮะ หรือว่าจะลองใส่ล้อที่เราตั้งใจจะใส่ตอนแรกครับ มันคือเจ้าล้อนี้ครับ ล้อ ที อี สามเจ็ด นะ ตี ศูนย์ศูนย์สอง ครับ ว้าวผมผมว่าล้อนี้สวยนะ เออ ไม่รู้สิ ล้อนี้เหมาะแล้วนะครับ แต่สีล้อฟ้าส้มเนี่ยเหมาะหรือเปล่านะ ขอลองสีอื่นบ้างดีกว่านะครับเนี่ยก็มาดูเป็นสีเทาก่อนแล้วกันครับผมนะ แล้วก็ปั๊มเอาเป็นสีแดงแล้วกันครับ มันก็ใช้อารมณ์แบบ Reality นะฮะ สมจริงครับ ว้าว แค่นี้ก็สวยแล้วนะฮะ ล้อทองก็สวยนะทุกคน น่าจะประมาณโทนเนี้ยครับ สองพันเจ็ดร้อย ครับ นี่ฮะ มันเหลืองไปหน่อยแฮะ พอใส่ดูแล้วนะ แต่ในรูปมันดูพอดีนะ เดี๋ยวหาสีที่มันพอดีแป๊บครับ ก็อาจจะต้องเลือกเป็นโทนนี้ครับ ทุกคนลองมาดูกันนะ โอ้ ก็เหลืองๆนะฮะ แล้วก็ปั๊มแดงรถฟ้านะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสวยไหมเอ่ยคือสี body เนี่ยผมโอเคแล้วนะ สีฟ้านะครับ แต่สีล้อเนี่ยเอาสีอะไรดีล่ะ มาดูล้อดำดีกว่าครับ โหดๆฮะทุกคน โอ้ my god ล้อดำก็โหดจริงๆครับ สีเทานี้เราเป็นยังไงครับ อืม นี่ก็ใช้ได้เลยนะทุกคน สวยนะ ไม่รู้โอเคไหม ทุกคนชอบไหมครับผม โหวตหน่อยโหวตหน่อย กดหนึ่งมาถ้าชอบกดหนึ่งมาครับแหมอย่างกับเราไลฟ์สดอย่างนั้นแหละ หรือว่าจะใช้เป็นสีนี้ดีครับทุกคน สีน้ำตาลไหมนะฮะ พิมพ์นิยมนะ นี่ โอ้โห แต่มันโทนมันไม่ค่อยสวยอะดิ เออ ผมว่าสีเทาอะลงตัวสุดแล้ว เดี๋ยวมาลองดูน้ำตาลไหมกับปั๊มเขียวมะนาวแล้วกันครับผม เออ ประมาณนี้นะ นี่ก็เฟี้ยวนะฮะ เอาละครับผม และนี่ก็คือบทสรุปของเรานะครับ ไม่ใช่สีที่เราคิดไว้เลยนะ เจ้านี่มันคือสีเขียวมะนาวนะครับ ตัดกับปั๊มสีส้ม ก็ตามนี้เลยครับ นี่คือเวอร์ชันเสร็จสมบูรณ์ของเราโอ้โหเป็นยังไงล่ะครับทุกคน ถ้าชอบก็ Subscribe ไลค์แชร์ and comment down below กันไว้นะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราเอาเขาเนี่ยไปโดนแดดกันหน่อย Engine Start โอ้ว้าวแดดจ้าเลยนะครับ สีเขาก็จะฉ่ำอย่างนี้ ซูมเข้าไปนิดนึงชอบ body kit คันนี้มากครับ ดูเพรียวลมมากฮะ perfect ครับวู้กระจังหน้าโคตรเท่ครับไฟก็สวยนะฮะ บั้นท้ายงามๆนะครับนนนนนว้าว เสียงก็เพราะเหมือนเดิมครับทุกคน ดูดูนดูดูนลงดินหน่อยแล้วกันครับนะฮะโอ้ว้าว โอ้โหโว้โว้ลดเบรกกันเลยทีเดียวครับ ซิ่งเกินไม่ไหว Lady and Gentlemen ยินดีต้อนรับสู่สนาม Street Drag สาม สอง หนึ่ง Here we go ออกตัวไปแล้วครับผม ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โคตรแรงนะโหจะจบกี่วินี่ drag นะครับ มาดูกันเข้าเส้นชัยไปแล้วฮะยูฮูก็ สิบจุดหนึ่งสามสาม วินะครับทุกคน Lady and Gentlemen ยินดีต้อนรับสู่ Street Drag เอ้ยไม่ใช่ Drag Desert นะครับผม Go โอ้โหดูนปุ้งนั่นไงท่อมันต้องปุ้งนะครับ เวลาสับสับเกียร์ตุ้มเห็นไหมตูนสองร้อยแล้วครับผมจะถึงสามร้อยไหมฮะสามร้อยคือตึงนะครับ ตึงนะโอ้โหสองร้อยแปดโอ้โหสิบสี่จุดห้าแปดสามวินะครับ ความเร็วเฉลี่ยเขาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบครับทุกคน มากันต่อที่ไฮเวย์นะครับ วิ่ง touring ยาวๆครับ สาม สอง หนึ่ง go ยูฮูออกมาแล้วฮะ เจ้าฟ้าล้ออะไรนะ เขียวมะนาวนะ เอ้ยดูดูคุณร้อยแปดร้อยเก้าสองร้อยนะฮะ ความเร็วตึงคือสามร้อยนะครับ เอาละฮะ จะถึงสามร้อยก่อนขึ้นภูเขาหรือไม่ครับ ถึงไหมครับ ถึงนะฮะสามร้อยเก้านะครับ ตึงๆนะฮะ โอ้โห my god เข้าไปดูไหนหน่อย นี่คือมุมมองภายใน dashboard ของเขานะครับ เห็นล้อเลยนะฮะ <laughs> ดูนอุ้ยเรื่องจริงไม่ใช่ล้อเล่นฮะ โอเคสามร้อยแปด สามร้อย สามร้อยไปดิสี่ร้อยเลยได้ปลาไม่ได้นะทุกคนดูนดูนเอาละครับ เข้าอุโมงค์ครับ เสียงมันก็จะแผดครับแปดไม่ใช่นะ ไม่ใช่ Driving Empire นะ เข้าอุโมงค์แล้วเสียงจะปังปังปังนะดูนไปครับ โอเคฮะ จะจบไปกี่วิครับ ยังไม่ถึงเส้นชัยก็จะหนึ่งนาทีแล้วนะครับผม โอ้โหวี touring ครับ touring touring นะ อาร์ สามห้า มาแล้วครับดูนดูนในโตมา ไม่มีนะ ดูนดูใต้ท้องรถหน่อย โอ้โห มุมนี้ใครที่ไหนจะมาให้ดูไม่มีนะฮะ มุมนี้ฮะโอ้ยดูมุมครับโอ้โหโคตรเท่โอ้โหชนนิดนึง เอาละครับเส้นชัยครับโยฮูโอเคครับหนึ่งรอบกับเวลาหนึ่งนาทีสิบแปดวิครับผม มาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปน้ำตกที่สูงที่สุดใน Car Dealership นะครับสาม สอง หนึ่ง go ไปครับ touring กันยาวๆฮะ กับ อาร์ สามห้า สวยงามครับ ก็ขึ้นมาเรื่อยครับ มาเรื่อยๆตาม จี พี เอส มาฮะ โค้งซ้ายแบบหักศอกครับผม และต่อด้วยขวาครับโอ้โห performance ครับ และก็เข้าอุโมงค์กันยาวๆครับผม ตรงไปเรื่อยๆฮะที่ความเร็วยืนพื้นสองร้อยบวกบวกสองร้อยบวกลบนะครับโอ้โห เสียงมันก็แผดจริงๆครับ ดูนใครนอนอยู่นี่เป็นต้องตื่นฮะดังเกิน โอเคครับขึ้นมาบนนี้ก็ประมาณนึงแล้วครับน่าจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของระยะทางนะครับทางที่เราจะไปอยู่บนนู้นครับ ไปเรื่อยๆฮะไปเรื่อยๆครับผมเราก็ใส่ยางออฟโรดมาด้วยนะทุกคนฮะเพื่อให้แบบว่าไม่ลื่นนะครับเพราะหิมะค่อนข้างลื่นเลยทีเดียวครับ ดูนถ้าเราใส่ยางแอสฟัลต์นะอืมมันจะลื่นครับ ก็ขวาไปดิครับ ขวาไปดิฮะโอเคฮะเลี้ยงความเร็วไว้ครับ ถ้าสองร้อยกว่าๆก็หรูเลยฮะ โอเคครับสองร้อยครับสองร้อยกว่าครับสองร้อยกว่าแล้วก็บินดีครับรออะไรครับบินดีครับโอ้โหตูม เป็นยังไงล่ะครับเนี่ย นั่นนั่นนั่นดูดูนยูฮูดูดูนดูดูนดูดูนไปกันยาวๆครับอย่าชนต้นไม้ครับไปครับไปครับดูนหืมโชคนี่หนึบมากนะ ไปฮะโอ้ โอ้สามร้อยเก้าทุกคนตึงแล้วเดี๋ยวลงลงทางสะพานหน่อยอู้สามร้อยสิบสี่นะครับ เอาละเอาละเอาละเห็นเป้าหมายนะครับเห็นเป้าหมายนะครับผม วู้ฮู้ ว้าว front flip ทุกคนโอ้โหหลายรอบด้วยเนาะเอียดอย่างเฟี้ยวโอเคฮะทุกคนเป็นยังไงบ้างครับกับเจ้า GTR R สามสิบห้า ครับ Nissan Skyline สุดเฟี้ยวคันนี้ถ้าชอบก็ Subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์ down below ไว้ได้นะครับคลิปหน้าจะเป็นไรก็ฝากติดตามกันด้วยครับยูฮู สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ครับ